สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำจาก YLG ประจำเช้าวันที่ 18 มีนาคม 2556 ภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำณวันก่อนหน้า ราคาทองคำเปิดตลาดบริเวณ 1,589.80 มีการขึ้นไปแตะระดับสูงสุดณบริเวณ 1,598.20 และมีการย่อตัวต่ำสุดณบริเวณ 1,588.29 โดยปิดตลาดไปบริเวณ 1,591.84 บวกจากวันก่อนหน้าประมาณ 2.04 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ โดยราคาทองคำเมื่อวันศุกร์ยังคงมีการแกว่งตัวอยู่ในกรอบแคบๆ โดยราคาทองสปอตมีการปิดขึ้นในช่วงท้ายตลาดวันศุกร์ และสามารถปิดรายสัปดาห์ในแดนบวกเป็นสัปดาห์ที่ 2 ติดต่อกัน ขณะที่สกุลเงินยูโรแข็งค่าขึ้น และตลาดหุ้นสหรัฐร่วงลง ประกอบกับสัญญาณบ่งชี้ว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดมีโอกาสดำเนินนโยบายผ่อนคลายทางการเงินต่อไป กดดันให้สกุลเงินดอลลาร์ร่วงลงในช่วงท้ายตลาดวันศุกร์ ซึ่งล้วนเป็นปัจจัยหนุนต่อทิศทางราคาทองคำทั้งสิ้น แต่อย่างไรแล้วนักลงทุนยังไม่แน่ใจว่าตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐในระยะนี้ จะสามารถทำให้ธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดเรียกคืนนโยบายผ่อนคลายทางด้านการเงินในเร็วๆนี้หรือไม่ โดยดัชนีดอลลาร์อินเด็กซ์เมื่อเทียบกับตะกร้าเงินร่วงลง 0.4% สู่ระดับ 82.258 ในวันศุกร์ หลังจากแตะระดับสูงสุดในรอบ 7 เดือนที่ระดับ 83.16 ในวันพฤหัสบดี โดยราคาทองคำได้รับแรงหนุนเพิ่มเติมจากการแข็งค่าของสกุลเงินยูโร ที่ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น หลังจากการร่วงลงของสกุลเงินดอลลาร์ โดยนักลงทุนส่วนใหญ่ยังรอดูท่าทีของเฟดในการประชุมในช่วงกลางสัปดาห์นี้ สรุปภาพรวมการลงทุนณวันก่อนหน้า กองทุน SPDR มีการขายทองคำออกมา 3.311 ตัน มีการถือครองทองคำณระดับ 1,232.996 ตัน กองทุนโลหะเงิน iShares มีการสะสมโลหะเงินเพิ่ม 30.06 ตัน มีการถือครองโลหะเงินณระดับ 10,733.66 ตัน การเคลื่อนไหวของสินทรัพย์อื่นณวันก่อนหน้า โลหะเงินปิดตลาดไปณระดับ 28.73 มีการอ่อนตัวลง 0.05 ตลาดน้ำมันดิบไนเม็กซ์ปิดตลาดไปณระดับ 93.45 มีการบวกขึ้นมา 0.42 สกุลเงินยูโรปิดตลาดไปณระดับ 1.2926 มีการอ่อนค่าลง 0.0078 ดัชนีดอลลาร์อินเด็กซ์ปิดตลาดไปณระดับ 82.757 มีการแข็งค่าเล็กน้อยประมาณ 0.151 ปัจจัยพื้นฐานที่ส่งผลกระทบต่อราคาทองคำ ราคาน้ำมันดิบในวันศุกร์ปิดตลาดขยับขึ้นเล็กน้อย โดยได้รับแรงหนุนจากการอ่อนตัวลงของสกุลเงินดอลลาร์ ซึ่งยังคงส่งผลเชิงบวกต่อทิศทางราคาทองคำ ดอลลาร์มีการย่อตัวลงหลังจากที่มีแรงขายทำกำไรหลังจากมีการขยับขึ้นไปแตะระดับสูง ที่นักลงทุนเลือกที่จะมีการขายทำกำไรดอลลาร์ หลังจากตัวเลขเงินเฟ้อของสหรัฐทำให้นักลงทุนคาดการณ์กันว่า ธนาคารกลางเฟดยังคงมีการดำเนินมาตรการเข้าซื้อตราสารหนี้ต่อไปในอนาคตอันใกล้นี้ โดยกระทรวงแรงงานสหรัฐมีการเปิดเผยดัชนีราคาผู้บริโภคหรือว่า CPI พุ่งขึ้น 0.7% ในเดือนกุมภาพันธ์ ซึ่งถือเป็นการพุ่งขึ้นครั้งใหญ่ที่สุดนับตั้งแต่เดือนมิถุนายนของปี 2009 ขณะที่ราคาน้ำมันเบนซินทะยานขึ้น 5.1% อย่างไรก็ดีดัชนี CPI พื้นฐานไม่รวมราคาอาหารและพลังงาน ปรับตัวขึ้นเพียง 0.2% และสิ่งนี้เปิดโอกาสให้เฟดดำเนินมาตรการผ่อนคลายเชิงปริมาณหรือ QE ต่อไป ขณะที่ราคาน้ำมันยังได้รับแรงหนุนเพิ่มเติมจากถ้อยแถลงของประธานาธิบดีบารัก โอบามาของสหรัฐในวันพฤหัสบดีที่ว่าการใช้กำลังทหารยังคงเป็นทางเลือกหนึ่ง หากมาตรการคว่ำบาตรและมาตรการทางการทูตไม่สามารถควบคุมโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านได้ สถานการณ์เศรษฐกิจของไซปรัสยังคงป่วนหลัง EU ออกมาตรการคุมเข้ม เก็บภาษีเงินฝาก แลกเงินช่วยเหลือ รัฐมนตรีคลังยูโรโซนต้องการให้ผู้ออมเงินในไซปรัสสละเงินฝากบางส่วนเพื่อแลกมากับมาตรการให้ความช่วยเหลือทางด้านการเงิน วงเงิน 10,000 ล้านยูโร หรือว่า 1.3 หมื่นล้านดอลลาร์ หลังจากไซปรัสได้รับความเสียหายทางการเงิน การตัดสินใจของรัฐมนตรีคลังยูโรโซนในครั้งนี้ มีการประกาศออกมาในช่วงเช้าวันเสาร์ที่ผ่านมา และสร้างความประหลาดใจให้แก่ชาวไซปรัสเป็นอย่างมาก ส่งผลให้ชาวไซปรัสจำนวนมากได้แห่กันถอนเงินออกจากตู้ ATM จนทำให้เงินในตู้ ATM ส่วนใหญ่หมดลงภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมง และส่งผลให้มีการยุติการโอนเงินทางระบบอิเล็กทรอนิกส์ในเวลาต่อมา มาตรการให้ความช่วยเหลือไซปรัสมีความแตกต่างเป็นอย่างมากจากมาตรการให้ความช่วยเหลือทางการเงินแก่ประเทศอื่นๆในยูโรโซน ในข้อเสนอขั้นแรกของยูโรโซนนั้น อาจจะมีการเก็บภาษีเงินฝากในอัตรา 9.9% สำหรับผู้ฝากเงินที่สูงกว่า 100,000 ยูโร และในอัตรา 6.7% สำหรับผู้ที่ฝากเงินต่ำกว่าระดับดังกล่าว แหล่งข่าวไม่ประสงค์จะออกนามกล่าวว่ารัฐบาลไซปรัสได้หารือกับกลุ่มผู้ปล่อยเงินกู้เมื่อวานนี้ และมีความเป็นไปได้ที่จะมีการปรับเปลี่ยนอัตราภาษีดังกล่าวลงสู่ 3% สำหรับผู้ฝากเงินต่ำกว่า 100,000 ยูโร และปรับอัตราภาษีขึ้นสู่ระดับ 12.5% สำหรับผู้ที่ฝากเงินมากกว่าระดับ 100,000 ยูโร ซึ่งข่าวไซปรัสกดสกุลเงินยูโรให้ร่วงลงในการซื้อขายของตลาดเอเชียเช้านี้ ยูโรร่วงลงในการซื้อขายของตลาดเอเชียขณะที่ข่าวที่น่าประหลาดใจการเก็บภาษีเงินฝากของไซปรัสตามมาตรการช่วยเหลือของ EU นั้น ตลาดมองว่าเป็นเหตุการณ์อันตราย ซึ่งอาจจะส่งผลกระทบต่อระบบของธนาคารในภูมิภาคในที่สุด ในช่วงเช้านี้สกุลเงินยูโรอยู่ณระดับ 1.2907 ดอลลาร์ หลังจากระดับ 1.3054 ดอลลาร์ในช่วงท้ายตลาดเมื่อวันศุกร์ การเก็บภาษีเงินฝากจะเป็นการแลกแปลงครั้งใหญ่จากการปฏิบัติ อาจจะเป็นแรงจูงใจให้ผู้ฝากเงินกับธนาคารในสหภาพยุโรป มีการถอนเงินนำไปฝากยังธนาคารที่ไม่มีความเสี่ยง ขณะที่ยังไม่มีความชัดเจนว่าธนาคารจะมีการปิดทำการในวันพรุ่งนี้หรือไม่ และประกอบกับความเสี่ยงว่ารัฐบาลของไซปรัสอาจจะคัดค้านข้อเสนอการเก็บภาษีในการลงมติในวันนี้ ซึ่งแหล่งข่าวมีการเปิดเผยว่าไซปรัสกำลังเจรจากับเจ้าหนี้ระหว่างประเทศ เพื่อแลกเปลี่ยนอัตราการเก็บภาษี สรุปการลงทุน YLG ประเมินแนวรับโดยให้แนวรับบริเวณ 1,590 1,585 และ 1,570 แนวต้านประเมินไว้บริเวณ 1,603 1,609 และ 1,620 สำหรับกลยุทธ์การลงทุน แม้ราคาทองคำจะมีช่วงบางช่วงที่ทะลุผ่านเหนือโซน 1,600 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ขึ้นไปได้ แต่ยังคงมีแรงขายกดดันให้ราคาทองคำอ่อนตัวลงมา โดยนักลงทุนหากต้องการซื้ออาจรอดูบริเวณแนวรับ 1,590 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์หากการย่อตัวและไม่สามารถยืนอยู่ได้ สามารถถอยจุดซื้อมาบริเวณแนวรับ 1,585 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งเป็นจุดเสี่ยงซื้อ ทั้งนี้นักลงทุนควรตั้งจุดตัดขาดทุนหากไม่เป็นไปตามคาดการณ์ แต่อย่างไรแล้วเมื่อราคาทองคำขยับขึ้น ให้จับตาดูบริเวณ 1,600 ถึง 1,603 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ว่าราคาสามารถกลับไปยืนได้หรือไม่ หากราคาสามารถกลับขึ้นไปยืนได้ ราคายังมีโอกาสขยับขึ้นทดสอบในโซน 1,609 ถึง 1,612 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งโซนดังกล่าวเป็นโซนในส่วนของการขายทำกำไร สำหรับวันนี้ทาง YLG ขอจบการวิเคราะห์ราคาทองคำเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ